สวัสดีสวีดัสครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี เอฟ ซี ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดครับผมวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนำประเด็นดีๆสิ่งดีๆมาฝากมาตอนพี่น้องเข้าคือเก่าในช่วงบ่ายครับผม พี่น้องครับณตอนนี้ยอดวิวหลาหน่อยของเฮาไปที่ สองแสน กว่าแล้วก็ติดแปดมาแรงแล้วครับพี่น้องผมเชื่อว่าตอนนี้ยอดวิวอีหลีหลายกว่านี้ครับผมเพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงเขาตรวจสอบนะครับพี่น้องเพราะว่า ไม่ว่าจะเพลงไหนก็ช่างถ้ายอดวิวมันขึ้นแปลกๆเร็วๆนะ เขาสิเอาไปตรวจสอบก่อนว่ามาจาก user แต่ละ user เดียวกันไหมหรือจากคนหลายๆคนนะครับผมพอเขาตรวจสอบแล้วพี่น้อง ยอดวิวตัวนั้นก็จะกลับมาคือเก่าอย่าซีเรียสพี่น้องดันอย่างเดียวณตอนนี้ สองแสน กว่าผมเชื่อเลยว่าหลังบ้านตีไปเลยหลังบ้านมีบ่ต่ำกว่า สามแสน อยู่แล้ว เพราะว่าคนที่ทำ YouTube เขาจะรู้ว่าหน้าบ้านกับหลังบ้านครับพี่น้องหลังบ้านมีบ่ต่ำกว่า สามแสน และก็จะมียอดวิวที่ทางบริษัท YouTube เพิ่นก็สิ เอาไปตรวจสอบอยู่พี่น้องเพราะว่ายอดวิวไหลเร็วนะครับเนาะอย่าตกใจดันไปก่อนดันเต็มที่ไปก่อนครับผมผมเชื่อว่าต้องมาแน่นอนเพราะว่าตอนนี้ ยอดวิวไหลขึ้นเรื่อยๆหลังบ้านมีดีบริสามกว่าสามแสนกว่าครับพี่น้องเพราะว่าหลังบ้านกับหน้าบ้านขึ้นไปพร้อมกันหน้าบ้านสิขึ้นซ่ากว่าหลังบ้านครับผมสำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนเอสเอาประเด็นดีๆมาฝากพี่น้องเฮาคือเก่าเรื่องหลาน้อยครับพี่น้อง เรื่องหยังที่ผมสิเว้านั้นบ่ครับนั่นก็คือหลาน้อยครับ หลาน้อยคือคน ความเป็นผู้ใหญ่เนี่ยครับพี่น้องความเป็นผู้ใหญ่และความรับผิดชอบสูง เป็นคนบุคคลคนหนึ่งที่อายุสิบเจ็ดปีแล้ว พ่อโจบอสโจไว้ใจได้ เป็นยังคือว่าจังสันไว้ใจได้เชื่อใจได้ พี่น้องสังเกตว่าครับมื่อนี้บอสโจไปใส่ บอสโจไปที่ที่ไปหาสอท่อนะครับเพิ่นไป ภารกิจถือพูดใช้คำว่าธุระดีกว่า ติดธุระพี่น้อง พ่อบอสโจไปธุระติดธุระปุ๊บสิ่งที่วันนี้คืออะไรตอนเที่ยงหลาหน่อยไปถ่าย เอ็ม วี นี่ไง เมื่อคืนหลาหน่อยกลับมาพักผ่อนตื่นมาก็ต้องไปทำหน้าที่ พ่อบอกอะไรพ่อสั่งอะไร หลาหน่อยไปเฮ็ดได้หมดขอให้พ่อบอกขอให้พ่อสั่ง นี่คือความสุดยอดของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเด็กอายุสิบเจ็ดปีความรับผิดชอบสูงเมื่อยก็ไป สู่ หลาน้อยก็เคยบอกแล้วว่ามือใดที่เมื่อยก็คือมือใดรับงานหลาย แต่ถ้ามือใดบ่เมื่อยก็คือใส่เต็มที่ได้นี่คือความสุดยอดความเป็นผู้ใหญ่ความเป็นผู้นำ คนรับผิดชอบสูงก็สามารถเป็นผู้นำได้ครับพี่น้อง เหนื่อยก็หูอยู่ว่าเหนื่อยแต่หน้าที่มาก่อน ผมถึงยอมรับว่าโอ้หลาหน่อยบ่ธรรมดาและต้องชมเชยยกย่องคนรอบข้างด้วย ที่คอยบอกคอยเตือนคอยสอนคอยแนะนำว่าสิ่งไหนควรสิ่งไหนไม่ควร ต้องมีหน้าที่เด้อมื้อนี้ต้องมีภารกิจเด้อคอยบอกคอยเตือนคอยสอนว่านี่ต้องทำต้องทำนะนี่คือความสุดยอด ผมเชื่อเลยว่าหลายๆท่านแค่ท่านนอนดึกขึ้นหนึ่งเอา มื้อนึงให้เจ้านอนดึกจากตีหนึ่งตื่นหกโมงเช้านี่เมื่อย แต่ถามว่าสำหรับผมผมชินแล้วเพราะว่าผมอาจสิอายุหลายบ่จักเนาะพี่น้องสิเข้าสี่สิบแล้วก็คล้ายๆว่าคันนอนนอนห้าทุ่มนี่ หรือเบิ่งหลาน้อยแล้วห้าทุ่มกว่าสิช่วงหลังนี่ รู้สึกว่าสิดึกเนาะเนาะหลาน้อยมาดึกจักหน่อยครับห้าทุ่มไปหกทุ่มแล้วช่วงหลังตะกี้ก็พอดีเลยครับพี่น้องก็ตื่นมาผมก็ตื่นตีสี่ปกติเลยครับพี่น้องผมก็เป็นภารกิจของผมเป็นสไตล์คือภารกิจผมก็ต้องไปเฮ็ดภารกิจเนาะครับพี่น้องแต่สำหรับหลาน้อยผมมองว่า เด็กเท่านี้ คือรับผิดชอบสูงจริงๆนะเด็กซ้ำนี่นี่ต้องนอนอย่างน้อยแปดชั่วโมงครับนอนสำหรับคนที่เริ่มมีอายุหน่อยก็อาจสินอนหน่อยครับนอนนอนเว้นตื่นตื่นดึกจังซี่นะก็ยังพอผมนี่ใส่แล้วตั้งแต่ทุ่มครึ่งสองทุ่มนอนนะตื่นตีสามพอผมนี่เรียบร้อย เพิ่นสิเจ็ดสิบแล้วเนาะพอผมนี่ไงแต่ผมสำหรับหลานน้อยอันนี้คือคนทั่วไปคือคนมีอายุเขากับบ่ค่อยนอนหลายเหมือนกันแต่สำหรับหลานน้อยผมยอมรับตรงนี้ว่า หลาสู้อีดีนี่ความรับผิดชอบไม่แปลกใจที่ว่าพ่อบอสโจแล้วเชื่อใจเด้ การถ่าย เอ็ม วี แบบนี้นี่ธรรมดาพ่อต้องมากก็ได้ แต่พ่อบ่มากก็ได้ แม่นบ่ครับพี่น้องทำไมเชื่อใจไงเชื่อใจลูกสาวคนที่เขาเป็นผู้บริหารอยู่กับวงการหมอลำหรืออยู่กับเพลงมาหลายเขาหูเลยว่าหลาน้อยเล่น เอ็ม วี ดีขนาดไหน นี่คือมืออาชีพเลยนะละครจอแก้วสมัยตะกี้เขาเอิ่นจอแก้วโทรทัศน์เฮานี่ผมว่าหลาน้อยเขาไปเล่นได้สบายเลยเด้ แม่นบ่ครับพี่น้องนี่ของจริงไงมาตรฐานอีดีเด้ แอคชั่นเท่านั้นนะเรียบร้อยคือของจริงของหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นเด็กหญิงคนหนึ่งที่มหัศจรรย์เลยนะใส่คำว่ามีความรู้ความสามารถรอบด้าน แต่ขอเวลาฝึกฝนนิดนึงแต่เขาปุ๊บเขาถึงเท่านั้นแหละกลายเป็นของหลาน้อยทันทีบอกว่าจะเพลงก็ว่าจะเนี้ยของไผก็สร้าง ขอให้เขาล่องเสียงหลาน้อยเทียบน้อยห้องเป็นเพลงเจ้าของเสือแล้วนี่คือความอัจฉริยะคนหนึ่ง ผมเชื่อเลยต่อไปอนาคต จะเป็นตำนานที่คนพูดถึงพูดถึงมากที่สุดนะ คิดคือผมบ่ครับอันนี้คือบ่แม่นอวยไปทั่วทีปทั่วแดนเฮาก็สังเกตอยู่แล้ว เพราะว่าคนนี่ต้องต้องเบิ่งดีๆนะเด็กอายุเท่านี้ความสามารถเท่านี้บางคนก็บอกว่าถึงแน่ไม่ถึงแน่คุณอย่าลืมนะบางสิ่งบางอย่างคุณต้องมองให้ออกว่าเด็กอายุสิบเจ็ดปี แม่นบ่ครับพี่น้องการร้องการรำบางสิ่งบางอย่าง มันยังไม่เต็มที่ไงแม่นบ่ครับพี่น้อง ใช่หลาน้อยอยู่ช่วงเด็กช่วงเด็กพักผ่อน วัยเจริญเติบโตวัยเปลี่ยนแปลงฮอร์โมน เด็กน้อยคือวัยเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนเสียงอาจสิบ่นิ่ง แต่ถามว่าอนาคตต่อไปผมยังบอกว่าตั้งแต่หลาน้อยอายุยี่สิบปีขึ้นไปถ้าเบิ่งโลด ทุกอย่างจะนิ่ง คือช่วงนี้นี่สำหรับผมในมุมมองคือคือผมเคยผ่านวัยรุ่นมาก็คือ เอฟ ซี หลาย ๆ ท่านก็เกิดเกิดมาก็เคยผ่านวัยรุ่นมาเนาะเสียงนี่เด็กน้อย แตกสาว แตกหนุ่มแม่นบ่ครับพี่น้องนี่คือช่วงเนี้ยช่วงตั้งแต่เขาถึงบอกว่าคนที่เลย ยี่สิบ บรรลุนิติภาวะ นี่ไง กฎหมายเขายังมองออกเลยว่า นี่คือบรรลุนิติภาวะ แสดงว่าไอ้ช่วง ยี่สิบ ลงมา <laughs> คือทุกอย่างมันแปรปรวน มันบ่ยังยังบ่สามารถนิ่งอยู่ยังบ่นิ่ง ก็คือให้พี่น้อง เอฟ ซี หลาย ๆ ท่านเข้าใจจุดนี้ด้วยว่าช่วงนี้ยังไม่นิ่ง ต้องเข้าใจจุดนี้แหละอยู่แล้ว แต่ถามว่าหล้าน้อยเต็มที่บ่ลุยเต็มที่บ่นี่คือความสุดยอดของหล้าน้อยหล้าน้อยริมลุยเต็มที่ปังเต็มที่ เด็กคนนี้คือไม่ธรรมดาผมบอกแล้ว การที่ผมบอกว่าอีกสองปีสามปีนั้นนะผมหมายถึงว่าอายุ ยี่สิบ ถ้าเบิ้งโลดพี่น้อง เอฟ ซี หลาย ๆ ท่านกันบ่เชื่อคุณจะเห็นอะไรดีๆ สิ่งที่ดีเกิดขึ้นแน่นอน ช่วงนี้เนี่ยคือหล้าน้อย พักผ่อนกันหน่อย แต่สู้สู้เต็มที่บ่ธรรมดา อนาคตบ่ธรรมดา เชื่อผมนี่คือของจริงหล้าน้อยของแท้แต่สำหรับวันนี้ผมก็ดันเต็มที่ แล้วอย่าลืมนะครับ ผมขอเตือนอีกครั้งขอแนะนำอีกครั้งบอกถือว่าเป็นการสอน แม้กระทั่ง เอฟ ซี หลายท่านก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าเพิ่งเข้าใจ การดู เอ็ม วี ดูเพลง อย่าดูต่อเนื่องวิวไม่ขึ้นครับ ให้เบิ้งจบให้กลับไปเบิ้งคลิปอื่นก่อนครับ อย่างน้อยให้ผ่านสามนาทีก่อนแล้วค่อยกลับมาเบิ้งใหม่ แต่ถ้าไปเปิดเบิ้งต่อเนื่อง นอกจากพรีเมียมพรีเมียมนั้นได้อยู่บ่ว่ากันตัวนั้น หมายถึงเขาสมัครพรีเมียมครับ แต่อันถ้าท่านนั้นไปดูต่อเนื่องนี่คือคือว่า เขาไปเบิ้งปุ๊บก็ต้องไปเบิ้งคลิปอื่นก่อนอย่างน้อยสามนาทีแล้วค่อยกลับมาดูใหม่ แต่ถ้าไปไปไปเบิ้งต่อเนื่องเขาที่เรียกว่า run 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 อัตโนมัติมันสิวิวบ่ขึ้นครับพี่น้อง ผมเคยลองแล้วบ่ขึ้นอีหลีครับ ลองเฮ็ดให้หมู่เบิ่งเอ้าบ่ขึ้นอีหลีเขาก็ตรวจสอบแล้วเขาก็ดึงยอดออก ดึงกลับก็เอิ้นดึงกลับทันทีบางทีบางสิ่งวิวที่มันมันขึ้นช้าหรือดึงวิวบ่ขึ้นก็ย้อน เอฟ ซี หลาย ๆ ท่านเข้าไปเบิ่งต่อเนื่องเบิ่งแล้วก็เบิ่งอีกสีหน้าพี่น้อง เราต้องดูเสร็จแล้วไปดูช่องอื่นก่อน สักสามนาทีแล้วค่อยกลับมาเบิ่งหล้าน้อย นี่แหละคือความสุดยอดสำหรับการดูคือดูอย่างน้อยหนึ่งนาทีนะครับพี่น้องวิวขึ้นแน่นอน แต่ว่าก่อนที่จะดูหนึ่งนาทีให้ไปดูช่องอื่นมาก่อน นี่แหละครับคือการดูการปั้นทำยังไงให้วิวขึ้น แนวทางแนะนำกันไปเตือนกันไปบอกกันไปสอนกันไปครับผม สุดท้ายท้ายสุดละครับขอ เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้ดันลุยเต็มที่สำหรับช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดว่าตามก็ ยี่สิบ รอบแล้วมันนี่ ยี่สิบ ถึงพูดละเกือบ สามสิบ ออกกำลังกายอยู่มหันกับเปิดเพลงหล้าน้อยไปนำครับ นี่คือความสุดยอดของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสุดท้ายท้ายสุดละครับ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญรวยรวยรวยปังปังทุกคนครับ